แล้วตอนช่วยบอกหน่อยติดเยอะเวลาดึงมันจะนาน โอ้ย พี่บูนพอแล้ว ดึงตอนไหนบอกพี่ด้วยนะ ไม่ใช่พรวดพลาดนะ ตาครับ
ฮะ
ผมอยากเจอหน้าพ่อผมเกิดมาไม่เคยเจอหน้าพ่อเลย
เขาทิ้งเองไปแล้ว แล้วเขาก็ไปมีเมียใหม่
คุณพ่ออย่าบอกหลานอย่างนั้น
ส่วนแม่เองเขาก็ไปมีผัวใหม่
ทำไมพ่อ พ่อกับแม่ถึงทิ้งไปอ่ะ
ไอ้เรื่องนี้ มาหนักไอ้นั่น
เช็คดูยังล้างออกไหมอ่ะ
บางรุ่นล้างไม่ออกเลย
เช็คดูก่อนนะเช็คดูก่อนล้างออกไหม โอ้ยติดยาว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  ถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปกับถ่ายรูปกับพี่
เดี๋ยวเอาเอาเอาช็อกโกแลตปั่นมาสองแก้วแล้วครับ โอเค
ถ่ายรูปกับพี่ถ่ายรูปกับพี่
มา
มาถ่ายรูปกับพี่ นะครับน้าน้าถ่ายรูปหนูหน่อย
ฮะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย
อ่า
ถ่ายรูปหนูหน่อย
ครับเดี๋ยวเขาถ่ายรูปให้น้องเขาก่อนนะ
ก็ปิ้งก็ได้ เออเออ
ถ่ายรูปหนูหน่อยถ่ายรูปคู่
ลูกคู่อ่าได้ครับ
ถ่ายรูปคู่
อ่า
ถ่ายคู่
นะครับนะครับบูมแมลงหน่อยครับ
อ่ะ
อ๋อสั่นดิ๊ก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 
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะน้าต้องทำท่าไงฮะฟิล
อ่า
ฟิลเลย
อ่าอ่ะเอาเอาไปเล่นลูกไป
น้าต่อยถ่ายหน่อยเจ๊น้าถ่ายหน่อยเจ๊
โอ้ยหนูนี่น่ารักจังเลย
ถ่ายหน่อยเจ๊นะ น้าถ่ายหน่อย ถ่ายรูป พี่ถ่ายรูปมา
หนูระแวงอะไรลูก
ทำมา ถ่ายรูปแต่งพี่ไม่ติดเหรอ นานแล้วเนี่ยนานแล้วเนี่ย
หนูเล่นแก๊ปได้ไรปะลูก
พี่มา พี่มา อันนี้แล้วตาจ๋าดูยายยายดู
ยายดู
ตาดูยายดูนี่นี่นะน้านั้นถ่ายให้
ไหน
นี่นะนี่ตาใครอ่ะ
พ่อเอง
ฮะ
พ่อ
นี่ที่รัก ไหนบอกไม่เคยมีลูกมีเมียไงคืออะไร ยังไง
ที่รัก
อย่าปล่อยฉัน ทำไมทำอย่างนี้
พ่อกับแม่อย่าทะเลาะกัน
เดี๋ยว
เขาไม่ใช่แม่เรา
เดี๋ยว อย่าทะเลาะกับแม่
ไหนบอกว่าไม่เคยมีลูกมีเมียไงและนี่มันคืออะไร
พ่อ บอกกับแม่ให้มาหอมแก้มผมหน่อยเลยครับ
เรา แม่เราตายแล้ว
ผมขอพูดตรงนี้วันนี้เลยว่าเด็กสองคนนี้ คือลูกผม จบไหม
อ่ะถ้าอย่างนั้นก็จบตรงนี้เหมือนกันไอ้นั่นน่ะ หัวฉันเอง
ใครผมเองครับผมเองครับ
เออ โอ้ย
เดี๋ยวเราไม่รับหลายบทบาทสิ